แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเอาละค่ะนะคิดว่าหลายท่านก็คงบางท่านก็อาจจะหยุดต่อเนื่องนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าบางท่านก็ทำงานปกตินะคะพี่น้องคะยังไงแล้วเราก็จะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะในวันนี้เนาะใครที่ยังไม่มีตัวเลขในใจนะคะในภาคของรัฐบาลนะคะตัวเลขแนวทางรัฐบาลนะคะเข้าไปในกลุ่มนะคะฟรีได้เลยค่ะของคุณประแดงกำลังรออยู่นะคะรอพี่น้องนะคะเออที่จะมีแนวทางตัวเลขนะคะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะเนาะมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะ <laughs> ไม่งั้นคุณประแดงก็รวยเลยว่าใครต้องการที่จะไปดูแนวทางก็เชิญเลยค่ะ เอส ไอ วี ไอ พี พี เก้าเก้า นะคะและใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะ เอส ไอ ห้าหกศูนย์ ซี วี ที เอส เอ็กซ์ นะคะพี่น้องพี่น้องเข้าไปแล้วค่ะบางครั้งมันอาจจะยังไม่เห็นอะไรก็ทักนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มนะขอแนวทางตัวเลขนะคะขอแนวทางตัวเลขของคุณประแดงนะคะเป็นตัวเลขรายวันหรือว่าเลขภาครัฐบาลก็แล้วแต่นะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะเชิญค่ะพี่น้องค่ะเอาละในวันพรุ่งนี้เพื่อไม่เสียเวลานะคะอ่าเพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยไพ่นะคะขึ้นค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะคะก็มีสามถ้วยนะคะ The Chariot นะคะและก็ Strength แล้วก็สี่เหรียญสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าโอ้ยนายดูนะคะเอ็นดูก็คือขยันนะคะประหยัดนะคะอดออมอดทนนะคะแล้วก็ลุยๆนะคะเพื่อที่จะให้ชีวิตดีขึ้นนั่นเองนะซึ่งขอชื่นชมพี่น้องวันอาทิตย์นะคะและทุกอย่างก็จะดีขึ้นจริงๆนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าโดยเฉพาะเรามีการบริหารจัดการการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนแล้วเนี่ยรับรองนะพี่น้องค่ะนะเรื่องเงินก็จะไม่ช็อตอีกต่อไปนะคะแต่ยังไงแล้วก็ยังคงเหนื่อยอยู่ทักดีหมดเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะทั้งเรื่องงานเหรอเรื่องเงินเหรอนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก็ถือว่าดีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะเหลือแต่ว่าพี่น้องวันอาทิตย์ต้องเหนื่อยๆลุยๆนะคะเพราะว่าขึ้น Chariot กับ Strength นะคะเป็นไพ่ของการเดินทางทำมาหากินและก็เป็นไพ่ของผู้หญิงแกร่งนะคะ ซึ่งจะต้องทำอะไรด้วยตนเองเป็นหลักสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าบอกว่าโชคจากการเสี่ยงนะค่อนข้างที่จะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะแต่จะเด่นในเรื่องของโชคการเงินมาจากการงานเป็นหลักละค่ะนะมาจากลูกค้าเป็นหลักละค่ะพี่น้องค่ะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าถามเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ของพี่น้องวันอาทิตย์มาจากไหนนะคะเขาก็บอกว่ามาจากเลขพาหนะนะคะที่เราใช้นะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะจะเป็นตัวเลขนำโชคกับพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสามเจ็ดนะคะแล้วก็แปดสี่ค่ะสามเจ็ดนะคะแล้วก็แปดสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะไม่ต่างกับพี่น้องวันอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะสิบไม้เท้านะคะหนึ่งดาบนะคะแล้วก็อ่า The Lover และก็ คิงไม้เท้านะคะก็คือในเรื่องของการงานนะนะคะในเรื่องของการงานยังคงที่หนักๆเหนื่อยๆนะคะแล้วก็ลุยด้วยลำพังเหมือนกันนะคะและก็ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะคะบริวารนะจะเป็นลูกน้องลูกน้องหรือบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะไม่ได้ดั่งใจว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้พี่น้องวันจันทร์นะปัญหาต่างๆนะโดนจัดการโดนแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยดาบสวมมงกุฎนั่นเองนะคะหรือหนึ่งดาบค่ะส่วนโครงการงานก็อาจจะมีการขยับขยายนะคะเออพัฒนางานระบบงานให้ดีขึ้นมีไอเดียมีพรสวรรค์ในเรื่องของการงานด้วยราชาไม้เท้านี่คือพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าก็เด่นในเรื่องของการงานล่ะค่ะพี่น้องค่ะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จลุยนะคะลุยอย่างเต็มที่นี่สำเร็จแน่นอนค่ะพี่น้องวันจันทร์นะไม่ต้องไปกังวลค่ะส่วนในเรื่องโชคลาภนะคะก็ถามว่าโชคลาภก็มาจากไหนก็ในเรื่องการเสี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงก็ไม่น่าที่จะตอบโจทย์นะแต่จะได้เงินมาจากลูกค้าบริวารได้เงินมาจากการงานโปรเจกต์งานเป็นหลักเหมือนกันค่ะนะถามเลขนำโชคของพี่น้องวันจันทร์มาจากไหนในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องวันจันทร์เองค่ะ ที่จะเป็นเลขนำโชคเนาะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งนะคะศูนย์นะคะและก็ห้าแล้วก็หกค่ะหนึ่งศูนย์ห้าหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอ่ะมีเด็กถือเหรียญนะคะมี Tower และก็มีหนึ่งเหรียญโตๆและก็มีสองไม้เท้าถ้าพี่น้องวันอังคารนั้นไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะเด่นในเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้ใครรอเงินอยู่ได้เงินเงินเข้ามือมีโชคมีลาภน่ะเห็นไหมคะลูกค้านะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าอุดหนุนนะคะมีคนสนับสนุนนะคะในเรื่องของธุรกิจของพี่น้องวันอังคารนะคะแต่ส่วนที่จะต้องระมัดระวังสองเรื่องค่ะพี่น้องขานะหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะในบ้านในช่องในไซต์งานนะคะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อย ระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงกับบริวารเหมือนกันค่ะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารระมัดระวังสองเรื่องนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้ค่ะอ่ะก็ถามว่าจะมีโชคลาภไหมก็แน่นอนละค่ะมีเด็กถือเหรียญมีหนึ่งเหรียญโตๆแน่นอนนะคะเสี่ยงได้มีโชคมีลาภได้นะคะและถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่มาจากนะคะเด็กนะคะเด็กที่อายุน้อยกว่าพี่น้องวันอังคารจะนำโชคลาภนะคะมาให้นะคะนั่นเองค่ะโอเคไหมคะค่ะและเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้มีเลขหนึ่งหกนะคะและก็ห้าสองหนึ่งหกห้าสองค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นโอ้ยไม้เท้าขึ้นเต็มเลยนะคะมีสามไม้เท้าเก้าไม้เท้านะคะเด็กถือไม้เท้าแล้วก็แทมเมอเรนไพ่ทักถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะบางท่านเนี่ย รู้สึกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานนะรวมถึงในเรื่องของการโยกย้าย นะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะเมื่องานเปลี่ยนตำแหน่งงานเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนที่อยู่ด้วยและถามว่าดีไหมดีนะคะพี่น้องคะแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางวันในบางท่านนั้นเกิดในกรณีแบบนี้รู้สึกว่าจะไม่มั่นใจนะคะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเนี่ยนะคะฉะนั้นโชว์เรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของการงานและถามว่าไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยงานหรือกิจการของเราอะดีไหมดีค่ะพี่น้องค่ะนะดีค่ะนะทุกอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยแต่ว่าสำหรับ Temperance ทำนายไปในเรื่องของการเงินได้ด้วยในวันพรุ่งนี้มีเงินหมุนเข้ามาก็อาจจะหมุนออกไปนะคะโยกย้ายถ่ายเทนะคะเหมือนกับไพ่ Temperance นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะคำว่าโยกย้ายถ่ายเทก็คือหมายถึงเงินหมุนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะหมุนเงินให้คล่องหมุนเงินให้ดีนะคะพี่น้องนะค่ะ และถามว่าตัวเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เป็นตัวเลขที่พี่น้องวันพุธกลางคืนนะเฝ้าด้วยความเพียรนะอ่าจะย้อนกลับมาให้โชคลาภอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามนะคะมีเลขเก้านะคะและก็มีเลขหนึ่งสี่ค่ะสามเก้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีกับไม่ดีพอๆกัน <laughs> นะคะสำหรับไพ่ดีก็คือนะคะอัศวินถ้วย The World นะคะและก็สาม ดาบและก็เจ็ดไม้เท้าสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ระวังเรื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะ การลงทุนลงหุ้นอะไรถ้ามีการลงทุนลงหุ้นในวันพรุ่งนี้หยุดก่อนค่ะรอก่อนนะจ๊ะนะเออรอก่อนเพราะว่ามันขึ้นสามดาบไม่โอเคกับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะระมัดระวังบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังระมัดระวังสำหรับผู้ที่มีกิจการนะคะและก็ขายของลักษณะเดียวกับเพื่อนเอ่อบริษัทหรือเพื่อนกิจการนะคะที่ขายของเหมือนกันก็ระวังคู่แข่งทางการค้าได้ด้วยนะคะพี่น้องคะลดแลกแจกแถมตัดหน้าเราอ่ามีประมาณนี้ทำนายแบบนี้นะพี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงที่จะลุยลุยงานแล้วก็การงานก็มีปัญหาอุปสรรคนะคะแต่มี The World อยู่ไม่ต้องกังวลค่ะระมัดระวังประคับประคองนะคะพี่น้องค่ะด้วยอัศวินถ้วยนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ นะอ่าระมัดระวังเรื่องของบริวารและหุ้นส่วนนะคะในวันพรุ่งนี้จ้ะค่ะคราวนี้ถามว่าเออมีโชคลาภไหมก็ได้อยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็เป็นเลขพาหนะของพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเนาะเออที่คันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะก็จะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะให้กับพี่น้องนะคะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งสามเจ็ดค่ะสองหนึ่งสามเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะขึ้นถ้วยเต็มเลยนะคะมีเจ็ดถ้วยเก้าถ้วยนะคะแล้วก็แปด ถ้วยแล้วก็ไพ่ทักนะคะ The Hermit พระฤาษีนั่นเองค่ะ ลักษณะแบบนี้ทำนายในเรื่องของความคิดความรู้สึกของพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้หรือณขณะนี้ ก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของบริวาร มีความเบื่อ แล้วก็มีความเซ็ง มีความไม่ได้ดั่งใจ มีความวิตกกังวล มีความเป็นห่วง อ่า นี่นะคะน่าจะเป็นเรื่องเดียวค่ะนะ พี่น้องวันพฤหัสบดีบางท่านนะคะ บอกว่าเกิดชาติหน้าฉันใดฉันจะอยู่เป็นโสดนะ เพราะมีพระฤาษีอยู่ <laughs> เพราะว่าเกิดมาชาตินี้แต่ฉันมีความรักฉันก็มีความทุกข์เอาว่างั้นเลยนะคะ พี่น้องคะทำนายสบายๆของพี่น้องวันพฤหัสบดี <laughs> มีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเลยนะคะ มีความรักและมีความทุกข์และมีความห่วงใยฉะนั้นเกิดชาติหน้าฉันใดฉันอธิษฐานจิตบอกว่าฉันจะถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิต เฮ้อเอาอย่างนั้นกันนะคะ <laughs> นะคะเฮ้อพี่น้องวันพฤหัสบดีมีโปรเจกต์ในหัวนะคะ ที่คิดเอาไว้แล้วยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำนั้นไพ่เขาบอกว่าคุณจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่คุณต้องการที่จะทำนะคะ อย่างดีนะเห็นไหมคะขึ้นพระฤาษีคุณก็ลงมือทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จ พี่น้องวันพฤหัสบดีบางท่านนะคะ อาจจะห่วงคนที่อยู่ไกลๆหรืออาจจะต้องการที่จะเดินทางไปหาได้ด้วยค่ะ พี่น้องค่ะทำนายแค่นี้ค่ะสบายๆเป็นความคิดความรู้สึกค่ะนะคะอ่ะถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นตัวเลขที่นะเป็นตัวเลขที่พี่น้องวันพฤหัสบดีเฝ้าด้วยความเพียรนะคะเออเมื่อไหร่จะมาให้เรานะคะ ได้ค่ากับข้าวค่าขนมหน่อยเออว่าอย่างนั้นอ่านะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะก็มีเลขเจ็ดเลขเก้านะคะ เลขแปดและก็เลขเก้าค่ะ เจ็ด เก้าแปดเก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะใบแรกขึ้นสี่ถ้วยใบที่สอง เอ็ม เอส ราชินีใบที่สาม The Fool ใบที่สี่ ราชินี ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะคะหรือที่ผ่านมานั้นมีความเซ็งมากเลยเนาะเซ็งเบื่อนะคะเออนะจ้าสี่ถ้วยนั้นอาจจะเซ็งในเรื่องของบริวารก็ได้แต่ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้สี่ใบก็คือเซ็งในเรื่องของการงานระบบงานเซ็งในเรื่องบริวารในที่ทำงานและเซ็งในเรื่องรายได้ที่ได้มาเออว่าอย่างนั้นนะก่อนหน้านี้นะและก็มีความจิตตกว่าเอ๊ะทำงานหนักๆเหนื่อยๆนะคะในเดือนเนี้ยในเดือนเนี้ยอ่าอืมจะได้เงินประมาณไหนเออประมาณไหนเงินเพิ่มได้ไหมหรืออย่างไรปรากฏว่าได้ผลเกินคาดนะคะพี่น้องไม่ผิดหวังไม่เซ็งอะนะคะก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ชัดเจนกว่าที่ผ่านมาแน่เออนะคะสิ้นเดือนเนี่ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะออกเดินทางพักผ่อนบ้างละหลังจากเหนื่อยมามากเออว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันศุกร์ก็เป็นความคิดความรู้สึกเหมือนกันส่วนเรื่องของการงานนะคะก็คงยังเป็นทำงานลุยๆอยู่ยังคงมีไอเดียอยู่นะคะมีการขยับขยายนะคะมีการสั่งงานสั่งการของบริวารลูกน้องนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคนะคะค่ะแล้วก็ตัวเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่มาจากนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเออเป็นบริวารคนรักของเรานะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวเนื่องกันที่จะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับพี่น้องวันศุกร์ละค่ะนะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่สามนะคะแล้วก็ศูนย์ สี่ สี่ สาม ศูนย์ สี่ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะพี่น้องวันเสาร์นะ มีหกเหรียญไม่พ้นเรื่องเงินมีเดอะสตาร์มีสี่ดาบและก็มีเด็กถือถ้วยสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้คือความคิดความรู้สึกเหมือนกันนะคะพี่น้องวันเสาร์บางท่านนั้นอาจจะคร่ำครวญกับตัวเองเอ้ยนะคะเมื่อไรฉันจะหมดพันธะเบาในเรื่องของการเงินสักทีทำเมื่อไรฉันจะมีเงินเข้ามาและมันพอเพียงสักทีเมื่อไรฉันจะหมดหนี้หมดสินสักที <laughs> ทำนายแบบนี้ค่ะแฮ่ไพ่ก็บอกว่าคุณต้องรอค่ะเดี๋ยวผ่อนชำระไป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 ก็เดี๋ยวก็จะเป็นเด็กถือถ้วยไงคะคือจะหมดเงินเองนะนี่จะทำนายแบบนี้บ้างนะคะนะคุณต้องรอไปถึงดวงดาวแน่ความสำเร็จนะคะเห็นอยู่ไกลๆแล้วเพราะฉะนั้นอย่าจิตตกอย่าใจร้อนนะคะอันนี้เราพูดถึงกรณีเรื่องของเงินหรือหนี้สินถ้ามีนะคะเพราะฉะนั้นคุณตั้งหน้าตั้งตานะคะทำชดใช้หนี้ไปคือหกถ้วยเออหกเหรียญเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะนะถ้าแบบนี้ก็คือแบบนี้เลยนะคะพี่น้องวันเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารีบร้อนเพราะตอนที่เราเป็นหนี้เราค่อยสะสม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 เวลาเราจะปลดหนี้เราก็ต้องทยอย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 นะคะพี่น้องวันเสาร์คะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ <laughs> นะคะ ต้องทยอยค่ะนะเออนะไม่ทันก็เจรจาว่ากันไปหรืออย่างไรนะคะอย่าจิตตกนะคะทุกอย่างต้องรอหมดเลยค่ะเห็นไหมคะเราเวลามันจะช่วยเยียวยาเยียวยาเยียวยาอะไรต่างๆนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็สำเร็จนะเป็นไทยเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเอนะคะเด็กถือถ้วยนั่นเองค่ะนะหมดพันธะเด็กไม่มีพันธะอะไรถ้าเป็นเด็กนี่ไม่มีพันธะอะไร <laughs> สบายใจไทยแลนด์เลยนะคือเด็กนะคะพี่น้องวันเสาร์นะเออนี่ความคิดความรู้สึกค่ะในวันพรุ่งนี้ทำนายแบบนี้ค่ะเป็นไพ่ปริศนาธรรมค่ะอืมและก็ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะใครที่มีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวในวันพรุ่งนี้ก็ถ้าหยุดงานก็พักผ่อนให้เต็มที่อย่าเที่ยวอย่าซนนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ยังชื่นใจกับบุตรบริวารถ้ามีแล้วก็คนรักนะคะเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยเนี่ยเด็กถือถ้วยนี่ไงโอเคเนาะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนคะในวันพรุ่งนี้คือตัวเลขที่พี่น้องวันเสาร์นะคะเอ่อเฝ้า ด้วยความเพียรนะเป็นตัวเลขประจำของพี่น้องวันเสาร์เองเนี่ยนะคะเป็นเลขอายุเลขที่บ้านเลขรถอะไรของพี่น้องนั่นเลยค่ะเนาะอืมจะเป็นตัวเลขนำโชคกับพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้และเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่ค่ะหกหนึ่งเจ็ด สี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงไว้ใจแข็งแรงด้วยกายแข็งแรงด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ